นี่แหละ ป่าที่เฮาตึกขึ้นมากับพี่น้องเอ้ยยืดเติบละ ขันส้มแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ถ้าผู้เลิน มีกินดิบก็เอาไปคู่พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาโกยแล้วนะ โอ้น้ำลายเตะเลยพี่น้องเอ้ย เตะน่ากินขนาดมาเด้อมาเด้อพี่น้องมา ซีมเพื่อเบิ่งก็ได้นี่อันนี้คือซีม โอ้เจียวกะแม่บ้านเป็นเฮ็ดคักได้พี่น้อง คุณค่ะเลย โอ้คำใหญ่โพด มามามากินข้าวแรกเหมือนกันพี่น้องก้อยปลามื้อนี้แซ่บๆนำกัน
สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ก็พากันตื่นนอน 4:30 4 โมงพี่น้อง แต่ว่ายังไม่ได้ไปปั่นข้าวเด้อสิไปป่าก่อน สิไปหาลัด ตก ลัดไก่ลงคอนยามเช้าแล้วก็ไปต่อนกเด้ หลังจากมาแต่พุ่นจังไปหาปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าบ่ไปก็บ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะก็เลย จะไปหา ลัดไก่ก่อนหรือว่าไปต่อนกก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามนำกันเบิ่งมื้อเช้านี้สิมานอยู่บ่นะ ไป
เริ่มแจ้งแล้วนะพี่น้องเอ้ยมาก็แต่เช้าพู มากับปานต่อเพิ่นสองคนหอดป่าเป็นที่เรียบร้อยไปนี่ ผู้เสียงไก่ป่ากะไก่ยังไก่เลย จุดเด้อป่านี่ยังมีหันนะ ไก่ป่านี่ถือว่า หันหลายอยู่ เฮาไปก็มันเห็นก่อนมันแจ้งเลย มันแจ้งมันจังขันนะ
เสียงหันจะเซล เดี๋ยวเอาบังไอ้ตัวที่สองพี่น้อง ไก่ป่ามันยังอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวอมต่อหน้าเขานี่ มันบิดน้ำมันนี่เมื่อกี้นี้ ตัวที่สองก็พลาดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันแจ้งคักแล้วนะมันเฮาเนี่ย มันเห็น ก็นี่มันขันก็แต่ สะพือสะพานะมีโอกาสได้ยิง แจ้งคักแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าโอกาสมี ช่ำนี้ละประมาณ10 หรือ 20 นาที ช่วงใกล้ขันยามนี้ได้ ถ้าเรามีโอกาสเราได้ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้ยิงมันใกล้ยามนี้ได้ เพราะว่ามันขันมีคึกมันขันมีหึง มันหันข้าวเดียวมันก็มิด แล้วมันก็จะลงโค่นไปแล้วก็ถือจบเลยนะ เพราะว่ามันยังหกเด้ มันมีคือยามแล้งได้พี่น้องเอ้ย ถ้ายามแล้งนี่ มันลงขี้ดินแล้วยังมีโอกาส เพราะว่ามันจะสะหากินเด้ ใบตองมันดังเวลามันยางยามแล้งเด้ ไปหาต้นนกเขา นำผ่านต่อหนพุ่นละ จอบนี่ยกเจ้าไม่ได้ยิงซ้ำบินไปละ เขาเลาะออกมานี่ก็ พอดี เจอนกเจ้าครับไปได้ยิงมันซ้ำมันบินไปละ เดี๋ยวออกมาเจอทีมงานนะเจอผ่านต่อเพิ่นเดี๋ยวจะขึ้นไป ต่อทางเทิงนะ เสียงคันลายทางเทิงนะ เสียแซวสิ คันอยู่ว่านก อย่าว่านกมีคันนะเยอะ พูดแล้วนะ ปีนต้นไม้มันก็ยังมีคันอีก เดี๋ยวขึ้นไปต่อทางพี่ อีกซึ่งนี่เสียงหันลาย ตอนหาเราจะไป เสียงหันจะจ้วก เสียงนกป่าคัน จะใส่เลยเสียงนี้ เราคิดว่าโตขึ้นมาโต้ทางพีเลย ได้ยินเสียงจะจ้วกเสียงคัน มีคือกันแต่มันทางคนคอยไปบ่เลย ทางบ่นไปหายิงไก่ หาได้บอนเกาะนกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องที่เกาะเสือกกชาตินี่ ผู้นกป่าหันอ้อมมาเลยแถวนี้ เสียงคันจะแซว ผ่านต่อเพิ่นจะเกาะอยู่หัน นกต่อคันอยู่พี่น้องแต่ว่านกป่าบ่มานะ นกต่อเอาขัน เดี๋ยวลองต่อเบิ่งนกกระโดก อยู่ไปไกลเฮามาได้ นกกระโดก เลาะกลับนะกำมือนะซอยแล้วพี่น้องเมื่อหาเฮ็ดเวกคือเก่าได้บัดนี้ ถือว่าบ่มานนะเช้านี้ ต่อนกเขากับบ่เฮา ต่อนกกระโดกมาแล้วก็ท่านได้ยิงนะลักโพดจะอ่อนผักชะแงงหน้านะพี่น้อง ผักชะแงงหน้าทั้งหมด ยอม ถือว่า ต่อนกกะ จะมิ่งจะหมออยู่บ่มาทุกคนนกจะหลายอยู่นกเขาแห้งหลายนะ นกกระโดกก็หลายอยู่เฮามาแล้ว มันอยู่ไกลก็เลย มันเฮามาคือเสียก่อนนะแต่ว่ามันก็มีเฮามา ก็เลยถือว่ามื้อนี้ก็ พลาดไปอีกหนึ่งวันที่เฮามาหากินนะ น้ำแถวนี้ก็ใสขนาดเลยป่าหำบ่ค่อยมีไปเลย อึดป่าได้ ป่าก็เยอะอึด หากินยากแถวนั้น ป่ามีหลาย มันมีขึ้นมา ตั้งเก้าหาเลาะการตามห้องอันนี้หลายได้ป่าได้ เดี๋ยวนี้พี่เลยก็อึดมัดกวนคู่ย่างเลยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็นั่งท่าในผ่านต่อเพิ่นยังต่อนกเขานะ เฮา นั่งนำเพิ่นน้อยนึงเฮาก็เลยออกมานะ เพราะว่านกต่อมันมีห้าวไปเลยมันมีคอยขันไปเลยก็เลยออกมาหาต่อนกกระโดกแล้วก็ ต่อนกเขาแถวนี้ แต่มันก็มีมานะ เฮาก็สิทาเลาะมือแล้วบัดนี้ สายละสายไปเฮ็ดเวะเลยพี่น้อง สายไปปั่นเข้าละ ใครได้แต่ว่า เข้ามีหลายมื้อนี้ มีอยู่สองบ่อนไปนะมื้อนี้ ถือว่าบ่หลายไปเลย พากันขี่รถจักรมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง ล้มกระทึกเจ้ รถมีตา
ไม่เบิดหนุกโอ้ย
เสียงหันแช่ๆหันชุดแต่มีห้าเนาะ นกเขาต่อ MP3 แถวนี้ มันก็เลยเยลักมีเฮา กลับพี่น้องสอยละ คือเมื่อนี้นี่มาแต่ปั้นเข้าแล้วก็ ตอนไปปั้นก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะเพราะว่า ได้2 ล้านหนึ่งมื้อนี้ก็เลยตอนแรกก็เอามาหุบเข้าแล้วก็มาเกี่ยวเข้า อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยก็เยอะแล้วแหละ ยังอยู่ประมาณ 6-7 ไห้พุ่นละ เกี่ยวผู้เดียวนะก็มัน เลยนานแล้วได้สักหน่อย เข้ากับบ่ได้หลายแล้วพอดีเฮ็ด กลุ่มครอบครัวหนึ่งนะ
ละไปเท่านั้นมันเยอะ ป่า จะลงนองจะปลาแต่เราได้โตละโล ยื้อไว้ ป่าอันจะแลกอะไร ตัวยื้อแล้วได้นี้
โลมองนะ
ชื่อที่ประเด็นนี้นะ
บ่ได้เชื่อแล้วเดี๋ยวนี้มีล่าเฮ้ย แล้วเขาแล้ว
เกี่ยวเข้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวค้ำแล้วกะ เดี๋ยวมือหาตึกปากกินมานี่ แล้วพี่น้องเอ้ย ให้นี่ กลับได้บัดนี้ค้ำละ ค้ำก็ยังมีค้ำไปเลยดอกเดี๋ยวมือหากินอีกหาตึกปูตึกป่าอีกพอแห้ง เดี๋ยวมันขำ
ถ้าเบิ่งใบวันจันทร์จะว่ามีคนมาซอย
มีไปแล้ว โอ้ยังมีคนมาช่วยอยู่วันจันทร์
อ่า
มาตะหน้าค้ำพี่น้องเอ้ยโอ้เพื่อสิฮอดเฮิน มาหามาตึกป่า เดี๋ยวเบิ่งว่าสิใหญ่ซำเลือป่าเฮา ปล่อยไว้หลายหลายเดือนแล้วได้ มาหามาพี่ โอ้ย จักยื้อไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยื้อเติบแล้วได้ปกินยาอย่าว่ามียื้อได้นี่ โอ้ ใหญ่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 แล้วใหญ่แล้ว โอ้ตัวใหญ่เติบเฮาคิดว่ามันสิมีใหญ่ได้ โอ้ปลารอบนี้ใหญ่ไว้ นี่ไปเอาอันคู่มา นี่แหละ ปลาที่เฮาตึกขึ้นมากับพี่น้องเอ้ยยืดเติบแล้ว ไซส์เกือบครึ่งโลเลยตัวปลานี่นะปลาจีนนี่ แต่ปลา นวลจันทร์หรือว่าปลากินหญ้านี่ก็ยืดประมาณคืบหนึ่ง ยืดเติบปีนี้ถือว่าใหญ่กว่าปีแล้วนี่ได้ ปีแล้วนี้เฮาคนไปปล่อยนี่ ช่ำ พอดีประมาณนิ้วมือหนึงนี่แหละ ปีแล้วนะ เฮาจะเฮ็ดเมนูก้อยปลามื้อนี้ ถือว่าปล่อยไว้พอได้กินนะเดี๋ยวน้องเหินเด้อคือเหินนี่แหละ ปล่อยปลาไว้นะ ปล่อยปลาประมาณปล่อยปลา3-4ถุงนี่แหละ ถือว่าปล่อยหลายก็ย่ามันมีใหญ่ก็เลยปล่อยซ้ำนั้น มันหนองห้อมเด้ หนึ่งเข้าไปนำพี่น้องเลยหนึ่งข้าวสุกแล้วก็ต่อเลยจะได้เฮ็ดกินต่อเลยมื้อนี้ เดี๋ยวจะมีเมนูก้อยปลานะคือเก่าพี่น้องเลยผ่านต่อเพิ่นจัดการ ซอเก็ต
สเก็ตสเก็ตสเก็ตให้ซื่อๆนะ
เดี๋ยวสิก้อยสู่กิน ขั้นตอนเอาเครื่องในมันออก ในบ้านเพิ่นก็ ไปเก็บผักมาพี่น้องผักปลูกเองได้ ผักนี่ก็ ปลอดสารพิษบ่
ปอดและซื้อดอกขี้ไก่
ซื้อฝุ่นขี้ไก่พี่น้องเอ้ยมะเขือก็มีมะเพ็ดก็มีหามีหลายนะอย่างละนิดอย่างละน้อย
เจอสมโคน้อยอะไร
เพิ่นปลูกเองนะผักนี่มีค่อยได้ซื้อดอก เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นดู ปลูกแต่เฮาเถอะบ่ดูนะ อันนี้คือ
มันนี่แล้ว
ลอกออกจากกันกระดูกมันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ซีนมันได้ เดี๋ยวเราจะเอานำไปล้างอีก ล้างแล้วแล้วก็จังมาซอยบัดนี้ กระดูกมันกับหู เราจะเอาไปต้มบัดนี้ต้มเฮ็ดน้ำสดนะ เอากะค้างหม้อ ต้มหูปลาบัดนี้ ปรุงแล้วและเป็นที่เรียบร้อย ผ่านต่อเพิ่นก็กำลังช่อย มือเจ้าเฮานำเลยมองเลย กดละ ต้มแล้วแล้วก็ เฮาก็มาปรุงอันนี้เลย แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเลย คักเลยมะนาวนี่นะน้ำหลาย
มะนาวเวท
เม็ดมันก็บ่มีเลย
มันคือมะนาวไทยมะนาวไทย
ไปแก้ชื่อเลยพี่น้องเลยฮ้อน มาแต่วิแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ ยังฮ้อนอยู่ เชื่อมะนาวแล้วก็ ขันให้มันเข้ากันนะ แล้วก็ปั้นน้ำมันออกพี่น้องเลย แต่มะนาวพ่อนะมันจะเนื้อมันจะสามารถคักแล้วปลานะ แต่ส้มพ่อนะ นี่อันนี้คือส้มมันเพียงพอนะ กลาง ให้เลย ส้มมันพอนะมันจะเห็ดเนื้อปลามันแน่น นี่เขาก็ปั้นออก ปั้นจนมันได้ซ้ำนี่ แล้วก็เอาน้ำกะทิมันแล้วก็ไปโค พอละ ส่วนน้ำกะทิก็เอาไปโคพี่น้องเลย เชื่อไปเดะช่างน้อย เพื่อมันเพิ่มความโน่เขาเด้ ถ้าผู้มีกินปลาเดะก็มีชื่อก็ได้นะมีเป็นเปิดนะ โคเอาไปโคมันสุกพี่น้อง เฮาก็เอาน้ำกะทิมันไปโคก่อนพี่น้องเอ้ย โคจนมันฟดพอแหละมันฟดแล้วก็ปรุงนะ ปั้นแล้วก็อันนี้ก็เอามา บีคือมัน แบบเฮาที่เฮาซอยตำบิดนั่นแหละบีเอาตะกันนะ นี่ มันจะได้เนื้อปลาที่ว่า สมัด พี่น้อง ถ้านำกะทิมันก็เฮาก็ปรุงอันนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็ซื้อข้าวโคซื้อพริกลงไปเรียบร้อยแล้วล่ะเครื่องหอมก็ซื้อแล้ว เดี๋ยวทาน้ำกะทิมันจังน้อยจัง เอามาซื้อนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยซื้อก็ซื้อพอมันเปะได้น้อยนึง จังขล้นนะ นี่น้ำกะทิก็ถือว่าฟดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำกะทิมันจะหลายโพดอันนี้เนาะ
เอาหลายก็เฮ็ดแจ่วเด้
ชมขนาด นี่เอามาฮอดเชื่อนี้พี่น้องเอ้ย
ส้มเลยจังแซ่บ
ฮอดเชื่อจังน้อยนะ ไม่เชื่อหลายดอก นี่สำนี้ก็พอแล้ว
มาใส่เฮ็ดแจ่ว ก็
ที่เหลือก็เฮาก็สิเฮ็ดแจ่วนี่แม่เพิ่นสิเฮ็ดแจ่ว นี่ แจ่วกะทิพี่น้องเอ้ยแจ่วจิ้มอันนี้แหละจิ้มกับก้อยปลานี่แหละ เชื่อไม่เครื่องหอม นี่ เครื่องหอมโรยลงไป คักแล้วล่ะ เขาลดเลย ตื่นจับโบงละ อันนี้คือปรุงแล้วเรียบร้อยได้ นี่เอาน้ำปลาเชื่อได้สักหน่อย มันเยอะเอาจางๆหน่อย นี่
พอบ่
ใช่พอนั่นละ ขาดไม่ได้แล้วตัวนี้น้ำปลา ชิมเบิ่งแล้วว่าเจียวนะ
ยัง ปิ้งเอา
โอ้น้ำลายเตะเลยพี่น้องเลย ชิมดูฮะ
ฮะ
ชิมก่อนพี่น้องเลย เตึกน่ากินขนาดมาเด้อมาเด้อพี่น้องมา ชิมเพื่อเบิ่งก็ได้นี่อันนี้คือชิม โอ้เจียวกะแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดคักได้พี่น้อง คุณค่ะเลย โอ้คำใหญ่โพด คักหรือแจ่วอะ ชมคักเลย พอ ครับก็ มีหลายอย่างอยู่เลยพี่น้องมีผักกาดน้ำแล้วก็สลัด สลัดก็ปลูกเองเลย นี่เพิ่นปลูกแล้วก็ผักชี ผักชีก็มี ผักกาด ต้นหอม โอ้ปลาก็พดละ ต้มกระซุปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ้าว นี่เครื่องหอมโห้ยลงไป หอมห้วยเลยพี่น้องนะต้มกัน อันนี้ก็เอาไปโค้ให้สุกพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นมีกินเลยเพิ่นกินสุกสะอาด แต่เฮาละสุกแล้วมันมีเยอะคักนะทางก้อยปลาเลย อ่ะเตรียมกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือ เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นแต่งผ้าเข้าแบบนี้ แล้วล่ะหน้าที่เฮา เด้ ผักก็ถือว่า แนวกับก็หลายอย่างอยู่ โอ้กระตกน้อยโพดล่ะ
ผักหลาย
ผักหลายเหอะ เอาเสื้อกระซ้ำไว้นำผัก
อย่าละซ้ำนี้ก็ได้อยู่
เอายังอีโทอีหนึ่งเด้ เด้ยังโคอีเด้
เด้ได้อยู่ได้กัน
มันกระถมมาแล้วนะ
ได้ นะซื้อนี่
เด้แล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ย เด้ มีกระเทียมมีพริกสดนำพริกจากโซนเฮาปลูกเองพี่น้องเอ้ย เด้ โอ้หน้าตาอาหารแลงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินแล้วแล้วก็ทาแม่บ้านโจมมาพี่น้องเอ้ย ลูกชายกับปู่ชาติเอาที่เข้ามาไว้เป็นที่เรียบร้อย เด็กเขาที่เฮา ไปปั้นกะ หากก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็แม่น <coughs> ยังได้บ่หลายปีนี้ เพราะว่า เห็น เพราะว่าครับเขาหากก็เริ่มเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันได้เกี่ยวหลายเพราะเขาไปลึกนะ นี่เขาก็เลยได้ซ้ำนี้ปีนี้ มาแล้วของกินครับพี่น้องเอ้ย เด็ก มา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 กินข้าวแลงนำกันพี่น้องก้อยปลามื้อนี้แซ่บๆนำกัน มาครับมา ลุย มามาพี่น้องมากินข้าวแลงกัน
เด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ของกินเฮาวันนี้ถือว่าหลายอย่างอยู่ แต่ว่าปลาต้น เป็นปลาแต่ว่าเป็นหลายเมนู เมนูปลาทั้งหมด
ครับกันเลย แจ่วก็คุณรู้ตัวเลย
อันนี้ก็เผ็ดเนาะ
อาหารเฮาก็ถือว่า คักแล้วมื้อนี้น้องเอ้ย แซ่บ อ่ะโอเคพี่น้องขออนุญาตกินข้าวกินน้ำบัดนี้
ต่อ เริ่มรันพี่น้องเอ้ย ยังแต่อันโคโอ้แม่บ้านไปกินหลายแต่ยังมียาอยู่ อาหารถึกปะแล้วมื้อนี้เนาะ
ของมันแซ่บ กินหึง
20 นาทีเกือบ20 นาทีผ่านไปถือว่าอิ่มเป็นที่เรียบร้อย นอนตากพัดลมอยู่ทางนั้นก็อิ่มครับ
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยจะได้ปิดไว้ชั้นนี้แหละพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจตลอดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย